ท่าบริหารกล้ามเนื้อแขนให้กระชับนะเราก็จะใช้ขวดน้ำด้วยกันทั้งหมด2ขวดนะคะเราจะใส่น้ำข้าวสารหรือว่าจะใส่ถั่วเขียวก็ได้นะคะโดยที่ใช้น้ำเข้ากับเราเนี่ยยกสามารถที่จะยกได้อาจจะใช้เบาๆก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยๆไปเพิ่มขึ้นนะคะยกขวดน้ำขึ้นเหนือศีรษะแล้วก็ ยกลงไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ นับ1นะคะ2 3ทำแบบนี้นะคะ10ครั้งนะคะท่าที่2นำมือด้านหนึ่งวางไว้ด้านข้างนะคะ ถือขวดยกขึ้นมาวางไว้เฉียงๆนะคะด้านข้างของไหล่นะคะนับ1ยกขึ้น นับ2นับ3นะคะทำสลับกันทั้งสองข้างเลยนะคะข้างนี้ก็เช่นกันนะคะ นับ1นับ2นับ3หลังจากนั้นเราจะใช้ขวด2ขวดนะคะชิดกับตรงอกนะคะ ยกขึ้นนะคะ1 2 3ท่าต่อไปนะคะก็ใช้วิธีนะคะยืดขวดมาข้างหน้านะคะแล้วก็สลับยกขึ้นทีละข้าง นับ1นับ2นับ3ค่ะทำให้ครบ10ครั้งนะคะ ท่าต่อไปนะคะให้ยกข้อศอกขึ้นมานะคะ ชิดตรงด้านหน้านะคะหลังจากนั้นให้แยกแขนออกไปด้านข้างนะคะ1 2 3ค่ะก็ลองทำดูนะคะเพราะว่าท่าบริหารตรงนี้เป็นท่าง่ายๆนะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะด้วยหาได้ไม่ยากนะคะและอีกอย่างทำให้กล้ามเนื้อแขนของเราเนี่ยกระชับขึ้นถ้ากล้ามเนื้อแขนเรากระชับขึ้นแล้วนะคะการหยิบจับการเคลื่อนไหวอิริยาบถของเราก็จะคล่องแคล่วขึ้นนะคะ ไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ